ผลิตเองจริงเหรอ
นี่ไงคะโรงงาน Workwear Thailand ของเรา และสินค้าของเราทุกตัวเนี่ยนะคะ ติดโลโก้ Workwear Thailand นะคะ จะมีโลโก้ปักอยู่ที่กระเป๋าด้านหลัง หรือว่าบางตัวบางรุ่นก็จะปักที่คอเสื้อนะคะ หากคุณลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ สามารถ search ใน Google นะคะ บริษัท Workwear Thailand ค่ะ เรามีโรงงานเป็นตัวตนนะคะ อยู่ที่เอกชัย 73 นะคะ หลังเซ็นทรัลพระราม 2 ค่ะ คุณลูกค้าสามารถมาหาเราที่โรงงาน หรือว่าจะมาที่หน้าร้านของเราก็ได้นะคะ ที่สำเพ็ง 2 ค่ะ
สั่งผลิตตามแบบได้ไหม
ได้สิคะ พี่หน่อยคะขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าหน่อยค่ะซูซี่ทำ pattern ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช้เวลาผลิตนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ ที่โรงงานเรามีพนักงานครบทุกแผนกนะคะ และเรารับผลิตทุกวงจรด้วยค่ะ คุณลูกค้าต้องการแบบไหน คุณลูกค้าส่งมานะคะ ใช้เวลาผลิตเริ่มต้น 3 วันจนถึง 1 เดือนค่ะ แต่โดยทั่วไปแล้วไม่เกิน 15 วัน คุณลูกค้าก็ได้รับสินค้าเรียบร้อยค่ะ
ถ้าผมอยากสั่งผลิตเนี่ยต้องทำยังไงครับ
คุณลูกค้าแค่ส่งแบบของคุณลูกค้านะคะ มาให้ทางแอดมินค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะส่งให้มาดามซูซี่นะคะ ในการดูแบบแล้วก็ทำใบเสนอราคาให้ค่ะ แบบของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมาดามผลิตให้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราขอเวลาทำ pattern นิดนึงค่ะ
อยากสั่งผลิตเนี่ยต้องขั้นต่ำกี่ตัวครับ
หากคุณลูกค้าต้องการสั่งผลิตตามแบบของคุณลูกค้านะคะ มาดามขอขั้นต่ำ30 ตัวเป็นอย่างต่ำค่ะ แต่ถ้าแบบที่คุณลูกค้าให้มาเนี่ยนะคะ ไม่ยากเกินกว่าที่โรงงานจะทำได้ หรือว่าเป็นแบบคล้ายๆกับของที่โรงงานผลิตอยู่ มาดามขอแค่ 3 ชุดเราก็ผลิตให้แล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการไซส์พิเศษมากกว่าที่โรงงานเรามีอยู่ 5XL นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ มาดามขอ 3 ตัวนะคะ มาดามผลิตให้เลยค่ะ
แถบสะท้อนแสงมีกี่แบบครับ
ที่โรงงานเรามีแถบสะท้อนแสงให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมด 3 แบบ แต่ว่าเรามีหลายขนาดนะคะ แบบแรกเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบสีเขียวสะท้อนแสงนะคะ จะเล่นตรงกลางคือสีเทานะคะ แบบที่2นะคะ จะเป็นแถบสีส้มนะคะ จะเล่นตรงกลางสีเทาค่ะ อันนี้เรามีหลายขนาดให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าอยากได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ และแบบที่ 3 คือตัว simple หรือตัวเรียบๆนะคะ ก็คือจะเป็นสีเทาแถบสะท้อนแสงนะคะ อันนี้เราก็มีหลายขนาดให้เลือกเหมือนกันค่ะ เรามีตั้งแต่ 1 เซนจนถึง 3 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งขนาดที่คุณลูกค้าต้องการให้กับแอดมินได้เลยค่ะ
ไม่อยากได้กระดุมเปลี่ยนเป็นตีนตุ๊กแกได้ไหมครับ
ได้สิคะ อันนี้คือตีนตุ๊กแกหรือเราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า Magic Tape นะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่าถ้าไม่ต้องการกระดุมต้องการเป็นตีนตุ๊กแกหรือ Magic Tape แจ้งขนาดได้เลยค่ะ
อยากได้ผ้ากันไฟเนี่ยมีไหมครับมาดาม
มีสิคะ แต่ขอเป็นออเดอร์สั่งผลิตนะคะ หากลูกค้าต้องการผ้ากันไฟสามารถทักหาแอดมินได้เลยค่ะ
เย็บย้ำตะเข็บให้ด้วยไหมครับเนี่ย
แน่นอนสิคะ สินค้าที่ออกจากโรงงาน Workwear Thailand ทุกตัวนะคะ เราเย็บย้ำตะเข็บให้อย่างดีนะคะ สินค้าทุกตัวนะคะ มาดามนะคะ ให้พนักงานเย็บล็อกทุกจุดปราบเซียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูเข็มขัด เป้ากางเกง แล้วก็ขอบกระเป๋านะคะ จะมี tagging ตัวหนอนทุกๆตัวเลยนะคะ คุณลูกค้าสบายใจได้ค่ะว่าสินค้าที่ได้ไปแล้วได้ใช้งานเป็นปีแน่นอนค่ะ ไม่มีคำว่าขาด
สั่งเยอะเนี่ยมีราคาส่วนลดพิเศษไหมครับ
มีสิคะหากคุณลูกค้าต้องการจำนวนมากคุณลูกค้าสามารถทักแอดมินแล้วก็แจ้งได้จำนวนที่ต้องการแล้วไซส์ที่ต้องการได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะทักหามาดามซูซี่ค่ะแล้วมาดามซูซี่จะทำใบเสนอราคาลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าลูกค้าจะได้ราคาที่พิเศษจริงๆค่ะจากที่โรงงาน
ผ้าแข็งแรงจริงหรือเปล่าครับ
เรื่องผ้าเนี่ยนะคะไว้ใจโรงงานได้เลยค่ะของที่โรงงานเรานะคะชุดช็อปและกางเกง safety ทุกตัวนะคะเราใช้ผ้าโรมานอฟผ้าโรมานอฟของเรานี่ไม่มีขายที่ท้องตลาดนะคะพอผ้าตัวนี้เราวิจัยขึ้นมาเองเราทอเองแล้วเราก็สั่งย้อมเองทั้งหมดทุกขบวนการนะคะคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าสินค้าของที่ได้จากของ Workwear ไปแล้วผ้าโรมานอฟของเราเนี่ยนะคะใช้งานได้เป็นปีค่ะ
สั่งปักได้ไหมครับ
ได้สิคะที่โรงงานเรามีบริการปักครบวงจรนะคะเรามีทีมงานตีบล็อกปักแล้วก็ทำบล็อกปักนะคะแล้วเราก็ยังมีเครื่องจักรปักของเราเองนะคะคุณลูกค้าสามารถส่งแบบที่ต้องการนะคะมาให้แอดมินได้เลยค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเพียงลูกค้าสั่งแค่5ตัวนะคะเราทำบล็อกปักให้ฟรีค่ะหรือว่าคุณลูกค้าสั่ง20ตัวนะคะขึ้นไปเราจะปักให้ฟรี1จุดที่บริเวณหน้าอกเสื้อนะคะแล้วก็ฟรีค่าบล็อกปักด้วยค่ะ
Wow.
ถ้าสั่งไปแล้วใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้ไหมครับ
เปลี่ยนได้สิคะหากคุณลูกค้าสั่งสินค้าจาก Workwear Thailand นะคะแล้วใส่ไม่ได้คุณลูกค้าสามารถส่งกลับมาเปลี่ยนได้นะคะภายใต้เงื่อนไขนะคะสินค้าจะต้องไม่ถูกการใช้งานนะคะสินค้าจะต้องอยู่ในคงสภาพเดิมนะคะคือไม่แกะป้ายนะคะแล้วจะต้องไม่ผ่านการใช้งานนะคะคุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนสินค้าได้ภายใน7วันค่ะ
มีของพร้อมส่งไหมครับ
มีสิคะสินค้าเราของที่โรงงานเราพร้อมส่งทุกชิ้นนะคะเรามีสต็อกนะคะกว่าแสนตัวนะคะทุกรุ่นทุกแบบรวมกันนะคะคุณลูกค้าต้องการแบบไหนทักหาแอดมินได้เลยค่ะสินค้าเราพร้อมส่งเราส่งสินค้าให้วันต่อวันนะคะ
ทำซองพัสดุของ Workwear เองเลยเหรอครับเนี่ย
แน่นอนสิคะที่โรงงาน Workwear นะคะนอกจากขบวนการการผลิตแล้วนะคะเรายังใส่ใจจนถึงการจัดส่งด้วยนะคะคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าสินค้าที่ได้จากโรงงานไปเป็นของโรงงานเองทุกตัวค่ะทุกๆ ครั้งที่คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะหรือว่ามีเจ้าหน้าที่พนักงานขนส่งโทรติดต่อนะคะคุณลูกค้าต้องถามอย่างแรกเลยค่ะว่าซองพัสดุใช่สีแดงหรือเปล่าหรือว่าหน้าซองเป็นแบบไหนถ้าเขาตอบว่าเป็นซองสีแดง Workwear Thailand คุณลูกค้ารับได้เลยค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ส่งคืนได้เลยนะคะเพราะเราป้องกันมิจฉาชีพค่ะ
เจาะกระเป๋าได้ไหมครับ
ได้สิคะหากคุณลูกค้าต้องการให้เจาะกระเป๋าเพิ่มนะคะหรือคุณลูกค้าต้องการบริการตัวไหนเพิ่มนะคะคุณลูกค้าสามารถทักหาแอดมินได้เลยค่ะทางโรงงานยินดีทำตามแบบของคุณลูกค้าให้ทั้งหมดเลยนะคะ
สามารถเข้ามาลองสินค้าได้ไหมครับ
ได้สิคะที่โรงงานเรานอกจากโรงงานแล้วเรายังมีโชว์รูมนะคะเอาไว้รองรับลูกค้านะคะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาพูดคุยและเข้ามาคุยเรื่องแบบหรือว่าเข้ามาเลือกสินค้าได้เลยนะคะเรามีสินค้าพร้อมส่งค่ะโรงงานของเราอยู่ที่เอกชัย 73 นะคะและโชว์รูมของเราอยู่ที่สำเพ็ง 2 ค่ะเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
มาครับมาดามออเดอร์วันนี้นี่ตะกร้าใหญ่ๆเลยครับโอ้โหออเดอร์เยอะมากเลยวันนี้
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เหตุผลที่ออเดอร์ของที่โรงงานเราเยอะก็เพราะว่า 1 ลูกค้าให้ความไว้วางใจกับโรงงานเรา 2 เราเป็นโรงงานผลิตเองนะคะ คุณภาพของเราได้ค่ะ หากคุณลูกค้าไม่ประทับใจคุณลูกค้าสามารถโทรหาหรือว่าเข้ามาดูที่โรงงานเราได้นะคะ เราผลิตสินค้าเองทุกอย่างเองทั้งหมดค่ะ เราทำตั้งแต่ขบวนการต้นน้ำตั้งแต่ทอผ้าย้อมผ้า แล้วก็ผลิตออกมาจนเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ลูกค้าสบายใจได้ค่ะว่าสินค้าที่คุณลูกค้าได้ไปเนี่ยนะคะ เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ
ตีราคาให้ก่อนได้ไหมครับ
ได้สิคะ หากคุณลูกค้าต้องการให้ทางโรงงานเราทำใบเสนอราคา แล้วตีราคาประเมินราคาให้นะคะ คุณลูกค้าแค่ส่งแบบที่คุณลูกค้าต้องการแล้วแจ้งจำนวนแจ้งไซส์นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินจะส่งให้มาดามซูซี่เพื่อทำราคาให้ค่ะ
เปิดใบเสนอราคาและใบกำกับภาษีได้ไหมครับ
ได้สิคะ ที่โรงงานเรายินดีทำใบเสนอราคาให้ลูกค้า SME ทุกรายนะคะ แล้วก็ที่โรงงานเราเปิดใบกำกับภาษีทุกออเดอร์ค่ะ ที่นี่ทำถูกต้องทุกอย่างถูกระบบนะคะ
ชุดยูนิฟอร์มเรามีแบบไหนบ้างครับ
โอ้โห ที่โรงงานเรามีชุดยูนิฟอร์มเยอะแยะมากเลยค่ะ เรามีตั้งแต่เสื้อช็อปแขนสั้น เสื้อช็อปแขนยาว กางเกง safety ทั้งทรงกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ติดแถบสะท้อนแสง ไม่ติดแถบสะท้อนแสง มีชุดหมี เสื้อกั๊กอปพล ชุดแม่บ้าน ชุดเชฟ เรามีให้ลูกค้าเลือกได้เยอะแยะเลยนะคะ หากคุณลูกค้ายังไม่ถูกใจสินค้าที่เรามีคุณลูกค้าสามารถสั่งผลิตในรูปแบบของตัวเองได้เลยนะคะ เพียงแค่ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากชุดทำงานต้องใส่ Workwear นะครับ
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand ไม่ว่าจะฝน หรือว่าจะร้อน พวกเราก็พร้อม work.